สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปนะ ติดตั้งการติดตั้ง Beam Eye Tracker นะครับ เพราะว่ามีคนดูนะครับ คอมเมนต์มาว่าช่วยทำคลิป การใช้การติดตั้งนะครับ Beam Eye Tracker ฉบับภาษาไทยให้หน่อยนะครับ ก็ออกตัวก่อนว่าไม่ได้เป็นคนริเริ่มนะครับ ดูจากฝรั่งมานะ ดูจากคลิปต่างประเทศมานะครับ แล้วก็มาทำตามเขาเนาะ setting ตามเขาทุกอย่างเลยนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากดูแบบ original ก็ไป search ได้นะใน YouTube นะครับ Beam Eye Tracker นะครับ Setting นะ ก็จะมีหลายช่องเลยนะครับของฝรั่งที่ทำไว้นะ ก็ Beam Eye Tracker เป็นโปรแกรมที่อ่ามันจะ track ใบหน้าเรานะครับ เวลาเราเล่นเกมที่มัน support นะ แต่ช่องผมก็เป็นเกม American Truck กับ Euro Truck นะ เป็นหลักนะ ที่เพื่อนๆได้ดูแล้วก็คอมเมนต์มาว่าช่วยอบอกวิธีการติดตั้งนิดนึงนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็ต้องมีโปรแกรมก่อนนะ เพื่อนๆต้องไปซื้อโปรแกรม ผมซื้อจากใน Steam Workshop เลยนะ เอ้ยไม่ใช่ครับ ในใน Steam เลยนะ ในระบบ Steam เลยนะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการติดตั้งนะ จริงๆเว็บไซต์เขาก็มีให้ซื้อหลายช่องทางนะครับ จะเป็นของ Windows เองหรือว่า Steam เองนะฮะ ใน Discord อะไรประมาณนี้ แต่ว่าแนะนำถ้าเพื่อนๆใช้เกมเล่นเกมในระบบ Steam ก็แนะนำให้ซื้อในนี้นะครับ ก็ซื้อในร้านค้าได้เลยนะ ก็เข้าไปที่นี่นะครับ แล้วก็ search ได้เลยนะ Beam Eye Tracker นะครับ <coughs> นี่ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะตอนผมซื้อมันลดราคานะครับ แต่ตอนนี้มันราคาเต็มก็รอมันลดราคาก่อนนะ มันจะเหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถ้ามันลดราคานะแค่นี้นะครับ เป็นโปรแกรมนี้นะ ซื้อเสร็จก็กดติดตั้งนะฮะ เหมือนเวลาเราลงเกมใน Steam เลยนะ เลือกไดติดตั้งเอานะครับ แต่ผมจะติดตั้งในได C นะ ไดปฏิบัติการนะครับ เสร็จแล้วก็ เราเริ่มเปิดนะครับ กดเริ่มเปิดนะ เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัว pop up เด้งขึ้นมาด้านขวามือนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่า setting ของผมนะกันนะครับ ว่าประมาณไหน อ่ะมันยังไม่เด้ง อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการใบ track ใบหน้าก็จะเป็นพวกมือถือก็ได้นะ ใครที่ไม่มีมือถือ เอ้ย ใครที่มีมือถือเครื่องเก่าๆนะ ไม่ได้ใช้ก็เอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมจะใช้เป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ของ Logitech นะ แต่จำชื่อรุ่นไม่ได้ละ ความละเอียดก็ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสามสิบ นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ความละเอียดนะ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าพอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นการติดตั้งใหม่ก็ให้เพื่อนๆเลือกตรงเฟืองนี้เนาะ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ไป calibrate โปรแกรมก็คลิกตามเขา ก็คลิก ประมาณนี้นะครับ อ่าเสร็จสิ้น done นะครับ แล้วก็มา setting ที่ Camera เนาะของผมก็จะใช้นี่อย่างที่บอกนะครับ เป็นเว็บแคมนะครับ ซี สองห้าสอง น่าจะเป็นชื่อรุ่นมันประมาณนี้นะครับ ก็กด preview วิดีโอได้ นะอ้าวทำไมมันไม่ preview เดี๋ยว <coughs> ทำไมของผมมันไม่ preview เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงนะ อ่าเลือกเป็นอันนี้ อ่านี่นะครับ preview วิดีโอได้ อ่าทำไมมันไม่ขึ้น เดี๋ยวนะฮะ เออ มันดื้อซะแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรก็จริงๆ เพื่อนๆก็สามารถ preview ตรงนี้ได้นะ มันจะเป็น ที่กล้องจับหน้าเราอยู่นะครับนะ แล้วก็มาเลือกตำแหน่งที่เราวางกล้องด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ของผมจะวางอยู่ ด้านบนของจอคอมนะแล้วก็เอียงประมาณสัก ยี่สิบ องศานะครับ ต้องเลือกด้วยนะเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะ track ไปหน้าเราไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กด save นะ save ไปประมาณนี้ นะครับ ส่วน performance ตรงนี้ผมไม่ได้เลือกนะ ผมเลือกเป็น high performance นะครับ ก็คือให้มัน ใช้ เขาเรียกประสิทธิภาพสูงสุดนะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น hotkey ตรงนี้ก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ เสร็จแล้วไป quick setup นะครับ quick setup นี่ประมาณนี้มันจะประมาณนี้นะครับ preview มาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ skip ไป จริงๆก็ quick setup ตามนี้เลยก็ได้นะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วมันจะ <coughs> บอกตำแหน่ง ตอนนี้มันจะจับ ลูกตาเรานะนะ เราก็พยายามตั้งกล้องเราให้อยู่ center กับจุดขาวๆสองจุดนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกกด start ได้เลย อ่า นะครับประมาณนี้ อันนี้ให้มันให้ calibrate ก็ถ้าเข้ามาก็เลือก quick setup เลยก็ได้นะ quick setting อ่ะประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ นะครับ แล้วก็ มาเปิดนะครับ เวลาเปิดจะเปิดใช้งานให้แนะนำให้เปิดตรง Gaming Extension ตรงนี้อย่างเดียวนะ เปิดตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปอยู่ในเกมแล้วอ่ะ มันจะหันค่อนข้าง smooth แต่ถ้าเราไปเลือก eye tracking เนี่ย มันจะ track ที่ลูกตาเราเลยนะ เวลาเราเหลือบตาไปมา มันก็จะหันไปด้วยนะครับ มันจะปวดหัวนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็เปิดได้นะครับ แต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันหันไวไปก็มาปิดตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เน้นเลยนะ แต่ว่า gaming นี้ต้องเปิดไว้นะครับนะก็ประมาณนี้ ส่วน การ setting ตัวโปรแกรม Beam Eye Tracker จะประมาณนี้ ทีนี้เราต้องไปโหลดโปรแกรมด้วยนะครับ Open Tag นะ ตัวนี้นะครับใน Google โหลดมาได้เลยนะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บก็มาเลือกโปรแกรมนะครับ โปรแกรม iWare Beam ตัวนี้นะครับนะการ setting นะครับ เลือกตัวนี้ เสร็จปุ๊บก็มาเลือกตรงนี้เป็น FreeTrack นะครับ สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงฟิลเตอร์เลือกเป็น อี ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ อันนี้ผมเลือกตามช่องของต่างประเทศนะ ถ้าเพื่อนๆมี condition ของตัวเองก็ตามสะดวกนะครับ แล้วก็มาที่ Option นะครับ Option ตรง Center ตรงเนี้ยให้เลือกปุ่มที่เราจะเลือกเปิดปิดนะครับ ให้ตรงกันในเกม อันนี้คือการเซตที่ตัวโปรแกรมปลาหมึกนี่ก่อนนะ ผมเรียกโปรแกรมปลาหมึกแล้วกันนะครับ เลือกตั้งปุ่มตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ตรงกันในเกมนะ ย้ำว่าต้องตรงกันในเกมนะครับ เวลาเราเปิดปิด setting เนี่ยมันถ้าไม่ตรงมันจะไม่ทำงานนะนะครับ ส่วน output ตรงนี้ก็เลือกตามนี้นะ ตามนี้นะครับสามบรรทัดแรกนี้เนาะแล้วเลือกตามหัวข้อมันนะครับอันอื่นนะไม่มีอะไรครับ อันอื่นไม่ได้เลือกอะไรนะครับ เสร็จแล้วมาที่ mapping นะครับ mapping mapping ก็คือผมจะเซตค่าต่างๆตามนี้นะ เลือกเลือกเริ่มจากตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เพื่อนๆดูค่าไว้นะ เราต้องเซตตามนี้นะครับ ก็จะค่อนข้าง smooth ดูตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย max max input เนี่ย ตรงนี้นะครับ เซตให้เหมือนนะ ถ้าอยากให้มันได้ตามที่ผมเล่นในเกมนะครับ ตรงนี้อันนี้พิษนะครับ เนี่ยเซตตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้ให้เหมือนกัน แล้วก็ setting กราฟตรงนี้นะครับ low ด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็แกน x นะดูเพื่อนๆก็กด stop เอานะ ตอนที่จะดูนะครับ แล้วก็แกน y นะครับ แล้วก็แกน z อย่าลืมตรง max input กับ max output ด้วยนะ เดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยนนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค เสร็จปุ๊บก็เรากด start นะ ก่อนจะเข้าเกมนะครับ ก่อนจะเข้าเกมทุกครั้งให้เพื่อนๆไปเปิดตัวโปรแกรม eye tracker นะครับ เปิดตรงนี้เหมือนเปิดเล่นเกมเนาะ ก็มันจะมีตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับ นี่เด้งขึ้นมา ให้เราดูให้เราตั้งกล้องให้ชัวร์ก่อนว่าสัตว์ตรง center นะ ลูกตาจะตรงกับกล้องนะครับ แล้วก็มาเปิดโปรแกรมปลาหมึกตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก start เวลา start แล้วเนี่ย เวลาเราหันจะเห็นว่าปลาหมึกมันจะหันตามเห็นไหมฮะ นี่ปลาหมึกหันตามนะครับนี่ประมาณต้องหันอย่างนี้นะ อย่าให้ปลาหมึกหนี center นะครับ ถ้าหนี center อ่ามันจะค่าในเกมมันก็จะเพี้ยนตามนะเสร็จแล้วก็ไปเปิดเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเข้าไปในเกม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าค่ามันจะเป็นประมาณไหน โอเคครับ อันนี้ก็ตัดภาพมาที่ตอนผมอยู่ในเกมเนาะ เวลาที่เราอยู่มุมนอกรถก็จะใช้เมาส์ได้ปกตินะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นว่าผมใช้เมาส์หันได้ตามปกตินะครับ อันนี้ผมอยู่ใน American Truck นะครับ โมเดลรถเป็น พี ดับเบิลยู นะครับ สามเจ็ดเก้า นะครับ ตัว Flatbed นะครับ ส่วนเวลาเราเข้าในรถนะ นี่มุมมองก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เวลาผมหันหน้าไปทางซ้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราสามารถหันไปดูหลังรถได้เลยนะ นี่ด้านข้างรถนะครับ แล้วก็หันขวาก็จะประมาณนี้ ความไวในการหันก็ ที่ผมเซตตามเขาก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างเสถียรนะครับ นี่หันไปดู ด้านหลังห้องโดยสารได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองขับให้ดูนิดนึงนะฮะ ก็ เวลาเรา setting ปุ่มอย่างที่ผมบอกเซตเปิดปิด เราจะสามารถเปิดปิด ตัวโปรแกรมได้ในเกมเลยนะ แต่ต้องตั้งปุ่มให้ตรงกับเจ้าโปรแกรมปลาหมึกนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ นะ <coughs> เดี๋ยวผมลองขับแล้วหันให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หันมองกระจกด้านขวานะครับ หันมองกระจกด้านซ้าย ประมาณนี้เนอะ การสมูความ smooth ของ การหันก็อยู่ที่เราตั้งค่านะเพื่อนๆ ถ้าตั้งค่าตามผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ความมุมมองในรถ สามารถตั้งค่าในเกมได้ปกติเลยนะ แต่ว่าสำคัญคือระยะที่เรานั่งห่างจากกล้องนะครับ กล้องจะต้องถ้าถ้าจะให้มันทำงานได้ดี น่าจะอยู่ไม่เกินสัก อ่า หกสิบ หกสิบเซนนะ ประมาณสองไม้บรรทัด ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ ความสว่างในห้องนะครับ ควรจะสว่างนะครับ เพราะว่า กล้องอ่ะมันใช้ อ่าเขาเรียกอะไรอะ พิกเซลในการ จับใบหน้าเรานะ ถ้า ในห้องที่เราเล่นเกม หรือว่าไอ้ตรงที่เรานั่งอยู่มันมืดไปนะครับ มันกล้องมันจะแยก แสงนะครับ ก็คือมันจะเอาแสงเนาะ แสง แสงที่มันมีความต่างของแสงมาจับเป็นใบหน้าเรานะครับ แล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นพิกเซลเป็นรูปหน้าเรานะ หลักการมันคือประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆปิดไฟเล่นเนี่ย มันจะจับไม่เสถียรหรือว่าอาจจะจับไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็ แล้วก็ระยะที่นั่งห่างจากกล้องไม่ควรเกินหกสิบ หกสิบเซนอ่ะผมนั่งอยู่ประมาณสี่สิบห้าเซน จากกล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็วิธีการติดตั้งฉบับภาษาไทยก็ประมาณนี้นะครับ ที่เพื่อนๆ request มาว่าให้ผมทำให้ ก็ต้องออกตัวอีกทีนะว่ามันไม่ใช่ค่าที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ มันเป็นค่าที่เอามาจากช่องต่างประเทศนะครับ ที่ เขาทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ ผมก็ไปแกะมาได้ค่ามาประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ขอมายังไงดูแล้วฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มะม่วงลาไปก่อน สวัสดีครับผม